สวัสดีครับ ผมครูดิน อาจารย์ธรรมดาเฉียบแหลม เป็นผู้บริหารและผู้อำนวยการในส่วนของสถาบันสอนสักตัว Body Tattoo Studio Academy Bangkok Ink Club Thailand วันนี้ผมก็จะมาแชร์ในเรื่องของหลักสูตรสักตัวออนไลน์ สี่ มิติ มิติแรกคือความง่ายของผู้เรียนที่สามารถรับชมเทคนิคต่างๆ ในเรื่องของการสักตัวผ่านสื่อออนไลน์ได้ที่บ้านนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำงานถูกกักตัวอยู่นะครับ หรือว่าเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยคุณก็สามารถรับชมเทคนิคต่างๆนะครับในเรื่องของการสักตัวผ่านสื่อออนไลน์ได้ คุณไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทาง ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าเช่าห้องค่าสถานที่ต่างๆนะครับ เพียงแค่คุณรับชมเทคนิคต่างๆ อยู่ที่บ้าน มิติที่สองนะครับผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะถามตอบนะครับในเรื่องของเทคนิคต่างๆนะครับผ่านทางออนไลน์ได้ แล้วก็ทางสถาบันเราจะมีทีมครูผู้เชี่ยวชาญนะครับคอยตอบคำถามนะครับให้กับนักเรียนอย่างใกล้ชิดนะครับเสมือนมีครูเนี่ยเข้าไปถ่ายทอดนะครับตัวเป็นๆเลย มิติที่สามนะครับผู้เรียนสามารถที่จะนำเอาองค์ความรู้เทคนิคต่างๆเนี่ยพัฒนานะครับแล้วก็ฝึกฝนด้วยตัวเองได้ แล้วถ้าเกิดว่าผ่านช่วงเวลานะครับของการกักตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผู้เรียนสามารถที่จะเข้ามาเรียนกับทางสถาบันได้โดยตรง มิติที่สี่นะครับก็คือผู้เรียนเนี่ยก็จะได้รับอุปกรณ์นะครับมืออาชีพสามารถที่จะนำไปฝึกเทคนิคต่างๆ ได้ที่บ้านนะครับแล้วก็รับชมผ่านสื่อออนไลน์ได้ที่บ้าน ทางสถาบันของเรานะครับหวังว่าผู้เรียนเนี่ยจะสามารถนำเอาเทคนิคต่างๆเนี่ยเอาไปพัฒนาต่อยอดได้นะครับใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับเราจะผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน เรียนที่บ้านก็ง่ายนะครับเรียนที่โรงเรียนก็ดี มีอุปกรณ์มืออาชีพครบชุด และมีทีมครูนะครับคอยตอบคำถามให้ตลอด กับมิติใหม่ของการเรียนสักตัวนะครับที่ตอบโจทย์ทุกคนในเวลานี้แล้วเจอกันครับ